สวัสดีครับพบกับช่องถาวรออนทัวร์ครับผมมื้อนี้ พอกันตอนค่ำๆครับ กะมื้อนี้ที่มา เว้าถึงเรื่องการดูแล แม่งัวอุ้มท้องจนถึงคลอดนะครับเนาะว่าสิดูแลจั่งใดนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับ สำคัญสำหรับคนที่เลี้ยงงัวทุกคนครับผม การดูแลเราก็ เบิ่งฮู้ว่างัวติดท้องนะครับเนาะก็เบิ่งไปครับผม ก็เบิ่งไปว่างัวมันกินดีบ่กินหญ้าดีบ่นะครับเนาะ ถ้าเราบ่มั่นใจเราก็สังเกตได้ครับผมว่าตามที่เราเลี้ยงเบิ่งครับ ว่างัวมันกินหญ้าเก่งบ่ครับผมเวลาเขาเล็มหญ้าตามธรรมชาตินะครับ เขาก็สิเล็มตั้งหน้าตั้งตาเล็มครับผม ก็ลักษณะของงัวที่ติดแล้วนะครับเนาะ ขอแต่ว่าผ่านไปสามเดือนแล้วนะครับเนาะขอขอแต่ว่าบ่มี ว่าขึ้นขี้ตัวอื่นขึ้นปีตัวอื่นหรือว่า มีน้ำเมือกใสไหลออกจังซี่นะครับเนาะ ก็ คือว่ามั่นใจนะครับเนาะแล้วก็กับการดูแลครับผม ช่วงการดูแลก็ ให้งัวกินฟางยามมื้อเช้านะครับเนาะ ช่วง สี่โมงเช้าห้าโมงเช้าก็ให้งัวกินหญ้านะครับเนาะ กินหญ้าธรรมชาติครับผม หรือว่ามีหญ้าเนเปียก็ให้หญ้าเนเปียครับ แล้วแต่ ผู้ใดสิมีนะครับเนาะ ก็ แล้วก็ตอนแลงก็กินเฟียงอีกรอบนึงนะครับเนาะ สำหรับการให้อาหารงัวครับผมแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ ว่างัวงัวอ้วนบ่ครับผม งัวอ้วนบ่ถ้าอ้วนก็ ลดปริมาณ หญ้าลงนิดนึงครับผม แต่ว่าแต่ว่าสำหรับฟางก็กินตามปกติครับผมเพราะว่าฟางก็ เป็น ไฟเบอร์นะครับเนาะไว้งัวเคี้ยวเอื้องครับสำหรับงัวเป็นสัตว์ซี่กระเพาะนะครับเนาะก็ต้อง ขาดฟางไปเลยนะครับเนาะเช้าแลงครับผม ก็ต้องกินทุกมื้อครับผมก็ป้องกัน โรคขี้ไหลได้ครับผม ถ้าบ่กินฟางถ้าเรากินแต่ให้กินแต่หญ้านะครับเนาะหญ้าสด ก็สิเฮ็ดให้งัวท้องไหลได้ครับผมก็กินควบคู่กันได้ครับผม ก็ช่วงนี้ก็การดูแลไปฮอดเจ็ดเดือนนะครับเนาะก็บ่ต้องเฮ็ดอิหยังงัวครับ โดยเฉพาะการฉีดยานะครับเนาะห้ามไปฉีดยางัวครับผมเพราะว่า งัวกำลังเริ่มท้องนะครับเนาะบางตัวอาจสิแพ้ยาฉีดครับเฮ็ดให้แท้งลูกได้นะครับเนาะ จนกว่านะครับเนาะอายุงัวที่ได้เจ็ดเดือนขึ้นไปครับผม ก็ ก็แนะนำให้ฉีดยา ถ่ายพยาธิกับยาบำรุงนะครับเนาะช่วง แปดเดือนก็ถ่ายพยาธิ ให้งัวอุ้มท้องนะครับเนาะให้แม่งัวนี่ครับ เพราะว่าเป็นการถ่ายให้ทั้งแม่ทั้งลูกในท้องพร้อมครับผม แล้วก็ฉีดยาบำรุงพร้อมนะครับเนาะ แล้วก็ช่วง ก่อนคลอดนะครับเนาะก่อนคลอด เราก็เบิ่งงัวครับช่วงงัวงัวมันเงื้องหางนะครับเงื้องหางตลอดครับ อันนี้เราก็อย่าไปไสนะครับเนาะช่วงนี้ ถ้าเราไปหม้องอื่นงัวมันติดคลอดนะครับถ้างัวเงื้องหางครับผม เราก็ต้องบ่ไปไสครับผม บางเทื่อ งัวกะติ ถุงน้ำแตกนะครับเนาะถุงน้ำแตกแล้วเราก็ต้อง เตรียมหาฟางหาอิหยังมารองให้ลูกงัวคลอดนะครับเนาะ แต่ว่าบางกรณีครับผม ลูกงัว ถ้ามันคลอดตามปกติอีหลีครับ ตามที่คุณหมอแนะนำมานะครับเนาะคือว่า ถุงน้ำมันได้แตกเลยครับถุงน้ำนี่ ถุงน้ำที่ออกมาพร้อมขาหน้านะครับเนาะ นี่ครับก็คือการคลอดถือวิธีนะครับเนาะ ที่แรกผมก็เข้าใจครับว่า ถุงน้ำแตกแล้ว ขางัวออกมาที่หลังนี่คือการเข้าใจผิดนะครับเนาะ แต่ว่าลักษณะการคลอดที่ถูกต้องนั่นก็คือ ถุงน้ำนะครับเนาะ ก็ออกมาพร้อมกับ ขาหน้าครับผม พร้อมกับ งุ่มฝ่าเท้ามาครับ ความครับ ฝ่าตีนขวามมาครับผม ถ้าถ้าเขาอยู่ในลักษณะการยืนหรือขานอนนะครับเนาะ เขาก็ดี ความ ความตีนออกมาครับขาหน้าครับผมถ้าหงาย หงาย หงายตีนขึ้นนะครับเนาะก็แสดงว่าคลอดผิดทางนะครับเนาะก็ต้อง เตรียมเอื้อนหมอเลยครับเอื้อนหมอด่วนครับผม เพราะว่า ต้องซอยเหลือ เพราะว่าจั่งซี้ก็ผิดปกตินะครับ นี่ครับ ก่อนคลอดนะครับต้องเอาฟางมาโรยครับมาปูไว้อย่าให้ อย่าให้งัว ถือ ถ้าถ้าดือไปถือกับพื้นดินโดยตรงนะครับเนาะเพอพื้นดินมันก็สกปรกครับ สกปรกเพราะว่ามี พยาธิมีหยังหลายนะครับเนาะเฮ็ดให้สะดืออักเสบครับผม ก็สิเป็นเรื่องใหญ่และปัญหาสำหรับเรานะครับเนาะ เราก็ต้องเอาฟางรองครับหรือว่าหญ้าแห้งก็ได้ครับบ่บ่มีฟางครับ ก่อนงัวสิคลอดนะครับเนาะก่อนงัวสิคลอดเราก็ หาใบไผ่มาให้งัวกินเนาะครับเนาะใบไผ่ครับผมหรือใบอ้อยเนาะครับเฮ็ดให้งัวคลอดลูกง่ายครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเนาะงัวคลอดออกแล้วแล้วนะครับ งัวคลอดออกแล้ว เราก็ หายาสตรีสิงเหมากรอกนะครับเนาะขวดใหญ่ๆครับผม ยาสตรีสิงเหขวดใหญ่ๆครับกรอกได้สามเทื่อครับ สามมื้อนะครับเนาะมื้อละเทื่อครับผม ซ้ำขวดสปอนเซอร์ครับบ่ต้อง ใส่เต็มครับผมใส่รอบๆปากขวดนะครับผม สามารถกรอกได้สามเทื่อนะครับเนาะ แล้วก็ ฮู้ว่าน้ำนมแม่งัวดี ก็บ่เป็นหยังครับผมเอาก็ โดนๆครับจะมากรอกอีกเทื่อนึงครับจัก ยี่สิบมื้อสามสิบมื้อนะครับเนาะแล้วแต่นะครับเนาะก็เบิ่งตามว่า หัวนมแม่งัวครับมันใหญ่ขึ้นบ่มันนมยังดีบ่นะครับเนาะเวลาดูดลูกดูดนี่มันฟองออกหลายบ่นะครับผม ถ้ามีฟองออกหลายมี น้ำออกหลายก็บ่ต้อง กรอกดูครับผม ก็สังเกตอาการแม่งัวนะครับ ก็ การคลอดนะครับเนาะก็ขอบอกอีกจักเทื่อนะครับเนาะเพราะว่า ผู้ที่เขามาติดตามใหม่นะครับเนาะก็สิบ่ฮู้นะครับเนาะ เวลางัวคลอดลูกแล้วครับช่วงหน้าฝนนะครับเนาะจะอย่าเอาแม่งัวไปตากฝนนะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเนาะเป็นเรื่องที่ชาวงัวคนเลี้ยงงัวจังเฮาต้องฮู้ครับผมว่า งัวคลอดลูกใหม่ครับ ก็สิ อ่อนแอนะครับเนาะ ถูกฝนตากฝนครับก็สิเป็นไข้นะครับเนาะเป็นไข้ก็เฮ็ดให้น้ำนม หดหายครับแห้งครับผม เพราะว่าเป็นไข้ครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะก็อย่าเอา แม่งัวไป กินของแสลงนะครับแบบพวก พืชพันธุ์ที่มันมียางนะครับเนาะ จัง หน่วยบักฮุ่ง ก้านบักฮุ่งนะครับผมแล้วก็ใบชะอม ผักบุ้ง แล้วที่สำคัญนะครับเนาะใบมันสำปะหลังครับผม ใบมันสำปะหลังนี่อย่าให้กินเด็ดขาดครับผม อันนี้ก็เป็นที่มาของว่า งัว นมแห้งครับผม นมสิบ่มีครับผม กินหน่อยก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่ากินหลายๆครับห้ามเลยครับ หรือว่านำมาให้งัวกินครับผม อันนี้ก็ ให้อยากรู้ทุกคนนะครับเนาะสำหรับคนที่เขามาติดตามใหม่ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่เขามาเบิ่งใหม่ๆครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ เอาครับหลังจากลูกงัวคลอดลูกมานะครับเนาะลูกงัวคลอดออกมาครับผม เฮาก็ เฮาก็เบิ่งว่าลูกงัวแข็งแรงบ่เนาะครับเนาะถ้าลูกงัวแข็งแรงเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังครับบ่ต้องไปฉีดยานะครับเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ต้องฉีดยาทั้งแม่ทั้งลูกครับผมก็ลูกงัวแม่งัวก็แข็งแรงครับผม เฮาก็ปล่อยธรรมชาติครับผม ที่ลูกงัวครับ ลูกงัวคลอดออกมาบ่แข็งแรงนะครับเนาะบ่สามารถลุกขึ้นกินนมด้วย โตของเจ้าของเองนะครับเนาะเฮาก็ต้อง ทำการช่วยเหลือนะครับ จับให้เขากินครับผม ก็จับให้กินจนกว่าเขากินได้ครับ แต่ว่าก็มีกรณีหนึ่งครับแม่งัวเขาบ่ให้จับนะครับเนาะเขาเตะเขาถีบครับผม อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งครับผมก็อย่าให้เขาเตะเขาถีบจนจนว่าลูกเขาย้านนะครับเนาะบางเทื่อลูกเขาถูกเตะถูกถีบดูหลายลูกเขาก็บ่กล้าเข้ามากินครับผมก็เป็นเหตุหนึ่งเฮ็ดให้ลูกงัวบ่กินนมนะครับเนาะ แล้วลูกงัวบ่กินนม แล้วนมก็สิแห้งหายไปครับแม่งัวก็สิบ่ผลิตน้ำนมมาเลี้ยงลูกเนาะครับเนาะ เราก็ต้อง พยายามจับเขาซ้อนครับจะให้แม่เขาเตะลูกหลายครับผมแล้วลูกเขาย้านนะครับถ้าลูกเขาย้านเราก็คือ ปัญหาสำคัญเลยครับงัวสิบ่กล้ากินนมนะครับเนาะ ลูกมันครับบ่กล้ากินนม ตัวนี้นะครับตัวของผมเองนี่ครับนี่ตัวนี้แหละ หัวนมยังไงครับข้างหน้าครับกินบ่ได้เลยครับ ปัญหาของงัวนมใหญ่นะครับเนาะก็ หัวนมใหญ่สองเต้าข้างหน้านะครับนั่นนี่ครับ ตะกี้หัวนมใหญ่ทำแขนนะครับ เขาก็ต้องรีดนม ออกซอยเขาครับผมรีดถิ่มก็ได้ครับช่วงแรกๆนะครับเนาะอาจจะรีดถิ่มก่อนเพราะว่าสองเต้าหลังเขากินได้ครับ สองเต้าหลังกินได้เพราะว่าเต้าน้อยนะครับเนาะ สำหรับลูกงัวเขากินบ่หลายครับช่วงแรกครับสองเต้าก็อิ่มครับผม เอากับพยายามรีดถิ่มไปก่อนครับหรือว่า พยายามจับลูกเขาป้อนได้ก็ ป้อนก่อนนะครับป้อนก่อน หัวนมใหญ่ๆครับผมป้อนให้เขากินก่อนเขากินได้บ่ ถ้าสุดวิสัยเขากินบ่ได้อีหลีครับก็ ซอย เอาแมงว่าเขาซ้องครับผมก็ มัดขาหลังไว้ทั้งสองขานะครับ แล้วเขากับ พยายามป้อนลูกเขาครับยัดใส่ ถ้าลูกเขากินบ่ได้ก็ พยายามรีดถิ่มนะครับเพราะว่า ถ้าบ่รีดถิ่มเขาจะเขาจะอักเสบครับผม หัวนมก็สิอักเสบแล้วก็เป็นมะเร็งนะครับเนาะ เขาก็ต้องรีดถิ่มครับ จนกว่าอายุ เขาสิได้แปดมือเก้ามือครับแล้วแต่ร่างกายของมันนะครับเนาะ ถ้าถ้าเขาโตใหญ่ครับปากเขาแข็งแรงเขาจะกินได้เบิดครับตัวนี้ของผมนะครับเนาะ นี่ครับ ผมรีดซอยประมาณเจ็ดมือแปดมือครับกะมือว่าถือครับประมาณนั้นแหละครับผม รีดถิ่มซอยแล้วก็ป้อนซอยครับผม รีดใส่ขวดนมครับเอามาป้อนแน่ครับก็เลยประมาณนั้นแหละครับเจ็ดมือแปดมือครับผม ห้ามปล่อยไว้อย่างเด็ดขาดครับถ้างัว ลักษณะหัวนมยังไงไปอยู่กับมือมือใหม่นะครับเนาะมือใหม่แบบคนเลี้ยงงัวมือใหม่ครับผมซื้องัวมานะครับเนาะ บ่หูนะครับเนาะ ติดปล่อยไว้ บ่ได้นะครับเนาะมันจะเป็นมะเร็งครับผม ก็ฝากไว้นะครับกับ การดูแลงัวครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเนาะ ต้องรีดทิมต้อยครับครับมันเป็นเป็นมะเร็งนะครับเนาะ มื้อนี้ช่องถาวรออนทัวร์ก็ ขอบคุณผู้ที่รับชมรับฟังอะไรครับมื้อนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ